อาหารจานเด็ดของแม่นะคะ คือ คือ คืออะไรเหรอพ่อ
คือ ปลานึ่ง
ปลา ปลานึ่งใส่ผัก ผักนี่คือผักที่เราเอามา ที่แม่หามาได้นะคะ จาก จากรั้วบ้าน อ๋อ นะ น่าอร่อยไหม มีถั่วด้วย อันนี้ผักอย่างพ่อ
อืม เขาเรียก ผักกาดขาวห่อ
ดูปลา ปลานี่เอาไว้ข้างล่างสุดเนาะ ดูนี่ น้ำพริก โอ้ย เราตำคือเป็นเป็นตาแซ่บแต่ป้อง
อย่าน้ำลายแตกเลย
อืม น้อยแตกเลย ปลาคอติป้องมันปลาดุก
ปลาอืม
อืม
ปลาสวายหรือเปล่า ตัว
ว้าว
อ๋อ
กับปลาคอ ปลาช่อน
ปลาช่อน
อ่าฮะ โอเค ข้างล่างมีใบตองด้วย นะ แม่จะห่อด้วยใบตองมันจะได้หอมๆเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค ป่ะ เราก็ไปดูตอนเรากินกัน ป่ะ แม่นี่เขาจะอ้นผักยัง
ผักอีหยังกันยังไงครับ ผักกาดหยังไง
ผักกาดไม่รู้ขึ้น
ผักกาดใบนี่ปะ ปักทั่ว
บ่อันมันผัดได้หรือผักกาด
อ่า
ว่าผักกาดอีหยัง
อืม
ก็เป็นผักกาดกวางตุ้งเนี่ยกาด
อันนี้ดอกอย่างนี้ ดอกแค
โอเค
แค่
ใส่ผักชูรสแม่อยู่ใส่
อะไร
อืม
นี่ปะ
อืม
อืม
เออ มันหวานดิเรื่องไหนมันแซ่บ
อืม เหนียวจะมันเป็นยา
มันนัวคือผงชูรสดิ
อืม
เออ มันออก
แก้วบอก ข้าวเหนียวจ้ำแก้วแต่
เนี่ย อืม
อืม
อืม